สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรกว่าถุงเบอร์สิบนะคะ ต้นพันธุ์นะคะอ่าเป็นของ มาเลเลยนะคะ เป็นมูซังคิงแท้ของมาเลเลย ชุดนี้นะคะ ต้นพันธุ์พร้อมปลูกสมบูรณ์แข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะมูซังคิงมาเลต้นละสองร้อยบาทนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรกว่า ต้นละแค่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ถุงเบอร์สิบ ลูกค้าสนใจก็อ่า add ไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ต้นละแค่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซานคิงมาเลนะคะ กระโดงก็ยังพอจะมีอยู่บ้างนะคะ กระโดงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กระโดงเขาจะไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าเป็นมูซานคิงส่วนมากก็จะเป็น กิ่งกิ่งเพนกิ่งข้างทั้งหมดเลยนะคะอ่าชุดนี้นะคะหนึ่งกล่องใส่ได้สี่ต้นนะคะหนึ่งกล่องใส่ได้สี่ต้นนะคะอ่าหนึ่งกล่องไปรษณีย์ใส่ได้หนึ่งหนึ่งร้อยต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะอ่าจะส่งแบบกล่องเคอรี่หรือว่ากล่องไปรษณีย์ก็แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ บริการจะส่งทั่วประเทศนะคะ เราจะส่งกันทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าที่ต้องการก็สามารถ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ก็ตามที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นพันธุ์ของเราสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยไซส์โคนต้นอวบแข็งแรงนะคะ ต้นพันธุ์ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ลูกค้าที่ดูคลิปแล้วชอบอ่าถูกใจต้นพันธุ์ก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเยอะๆนะคะ สามารถโทรเข้ามาอ่าเป็นราคาขายส่งได้นะคะ